ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนสคิดวันนี้ นำข้อคิดที่จิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ ตรงกับวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สามวันนี้ อยากจะมาชวนพินิจ คำว่ามีนาสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่สามสิบ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ ชวนท่านมาพิจิตคำว่ามีนา ซึ่งก็ถ้าพูดเต็มก็ว่า มีนาคมนะครับ คำว่ามีนานี่บางท่านเอาไปตั้งเป็นชื่อ นะ อาอาจจะเป็นเด็กหญิงมีนา <laughs> ลงท้ายด้วยสระอา คนตั้งชื่อ ถ้าเป็นเพศหญิง มักจะลงท้ายด้วยสระอา หรือไม่ก็ลงด้วยสระอีนะครับ นะ ลงด้วยสระอีก็เช่นคำว่าสานินี หมายถึงเพศหญิงนะครับ สารพี หมายถึงเพศหญิงนะครับ ยังมีอีกหลายชื่อ ถ้าลงท้ายด้วยสระอีมักจะเป็นเพศหญิงแม้แต่คำภาษาบาลี คำว่า อิทธิอย่างนี้ก็หมายถึงเพศหญิงนะครับ นะทีนี้ วกมาถึงคำว่ามีนา บางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามีนาแปลว่าอะไร <laughs> ซึ่งเราเอาไปตั้งเป็นชื่อเดือน มีนาคม นะเป็นเดือนที่สาม ในระบบ สุริยคติ เป็นเดือนที่สี่ในระบบ จันทรคติ <laughs> เอ้า มีนาแปลว่าปลา ถ้ามีนาคม ก็หมายถึง การมาถึง ของปลา <laughs> บางท่านก็อาจจะคิดไปถึงคำว่า มินบุรี <laughs> มินบุรี มิน แปลว่าปลา นี่ ไม่ได้ลงท้ายสระอา มีนา สระอามาใส่ว่ามีนา เอาสระอาออกอ่านว่ามีน มินบุรีหมายถึงเมือง ของปลาเมืองแห่งปลา นั่นแสดงว่ามินบุรีนั้น คงจะเป็นแหล่งชุกชุมของหมู่ปลาจึงตั้งชื่อว่า มินบุรีนะ เป็นชื่ออำเภอหนึ่งในเขตใกล้ๆกับกทมนะครับ มาดูคำว่ามีนา ซึ่งเป็นชื่อของปลา แล้วทำไม ไปเป็นเดือน ที่เกี่ยวข้องกับทาง สุริยคติหรือจันทรคติ มันเป็น เรื่องของพวกดาราศาสตร์ นะ พวกดาราศาสตร์นี่เขามอง ขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยเขาจะเห็นเป็น เดือนดาว มากมาย <laughs> แล้วก็มามโนเรียกว่ามโนเอา มโนเอา นักดูดาวเนี่ยเขาจะมองท้องฟ้าต่างๆเนี่ย เห็นอะไรก็มโนเป็น อย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะอย่างมีอพอเดือนมีนาเนี่ยก็เห็นเป็นเรื่องของหมู่ปลาไปนะครับ แต่ก็ตามในปลาปลานี่ เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าคนเอาไปตั้งเป็นชื่อค่อนข้างเยอะ ไม่ได้ชื่อเป็นคำไทยแท้ๆว่าคุณปลาอย่างนี้ก็มี <laughs> นะ ปลานี่ ถ้าพูดถึง เนื้อของปลา <laughs> เขาก็บอกว่า เป็นประโยชน์มากต่อคนชรา <laughs> ถือว่ามี คุณค่าทางโภชนาการนะครับ แล้วปลานี่บางท่านก็บอกว่ามันเป็นสัตว์ที่มีบุญ <laughs> ทำไมบอกว่าทำไมว่าปลาเป็นสัตว์ที่มีบุญเพราะว่าปลาเป็นอาหารของคน ทั่วโลก คนนิยมกินนะครับ แล้วปลานี่เป็นสัตว์ที่ ขยายพันธุ์ได้มากที่สุด มันออกลูกออกหลานวางไข่แต่ละครั้งนี่ นับเป็นหลายร้อยหลายพันฟองทีเดียวนะครับเพราะนั้นปลานี่ยังไงมันก็ ไม่หมดจากโลกเพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้ จำนวนมากแต่ละครั้งแต่ละคราวนะครับเราไปดูปลา ในท้องปลา ไปดูปลาที่มันมีไข่นี่ โอ้โหมันมากมายทีเดียวนะครับนะ เพราะนั้นในบางฤดูกาล ก็มี ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับทางราชการห้ามจับปลาในฤดูวางไข่อย่างนี้นะครับเป็นการสงวนพันธุ์ปลานะ <laughs> นี่เป็นเรื่องของ ปลาในน้ำนะครับ ในภาษา สำนวน ก็มีมากที่พูดถึง ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนั่นบ่งบอกถึง ทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยเนี่ยประเภทปลาประเภทข้าวนี่ถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญ <laughs> ที่กล่าวมาแล้วนะครับนะนอกจากนั้นแล้ว ไอ้คำว่าปลานี่ นอกจากไปตั้งเป็นชื่อคนแล้วเนี่ย ภาษาไทยยังมีสำนวนเกี่ยวกับปลานี่ เยอะด้วยนะครับดูอย่างคำว่า เมื่อกี้บอกว่าในน้ำมีปลานามีข้าวนั้นบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของประเทศไทยนะครับนะ ทีนี้ยังมีอีกนะครับสำนวนใน ทางภาษาไทยเช่นคำว่า จับปลาสองมืออย่างเงี้ยจับปลาสองมือเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าไปจับปลาในน้ำลำคลอง แต่เป็นสำนวนเปรียบเทียบให้บ่งบอกว่า บางครั้งบางคราวนี่ เราจะทำอะไรเนี่ยพร้อมกันหลายๆอย่างเนี่ย ระวังมันจะพลาดทั้งสองอย่าง <laughs> นะ นี่จับปลาสองมือนะครับนะอย่าไปทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันนะ ให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งเสียมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับจะได้เกิดความมั่นใจนะครับเรียกว่าจับให้มั่นคั้นให้ตาย <laughs> นี่คือ เรียกอันเดียว มันจะได้มั่นใจไม่ผิดพลาดนะครับนอกจากนั้นสำนวนเกี่ยวกับปลายังมีบอกว่า ปลาใหญ่กิน ปลาเล็ก สำนวนนี้นี่เป็นคำสอนดีมาก <laughs> ก็ไม่เกี่ยวกับปลาใน แม่น้ำลำธารหรอก หมายถึงคนมียศมีศักดิ์ มีอำนาจวาสนา แต่ว่า เอาเปรียบคนที่ด้อยกว่า <laughs> อันนี้มีเยอะในสังคมนะครับนะ พวกเศรษฐีเนี่ยมั่งมีเงินล้านเนี่ย เป็นเศรษฐีได้เพราะการเอาเปรียบคนจนอย่างเงี้ยมีเยอะ <laughs> คนที่มีอำนาจทั้งราชการอย่างเงี้ย เอาเปรียบคนที่ได้กว่าเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่าเนี่ย บางทีก็ได้ยินคำว่า ทำนาไว้หลังคน อันนี้ คำว่าทำนาไว้หลังคนนี่ก็เช่นเดียวกันแหละคือพวกที่เป็นประเภทปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับนายทุนเอาเปรียบ คนที่ เป็น ชนชั้นกรรมาชีพอย่างเงี้ย ก็อยู่ในข่ายว่า ปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือพวกนายแบงก์ในธนาคารเอาเปรียบลูกค้าเนี่ยอันนี้มีเยอะนะครับ เอาเปรียบหลายรูปแบบทีเดียวพวกเนี้ย การจะไปยืมเงินกับนายแบงก์ ก็ไม่ใช่ว่า มันจะ ได้ดีเสมอไปบางครั้งบางคราวก็ถูกนายแบงก์เอาเปรียบ นี่อยู่ในข่ายที่ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก <laughs> นะเอาที่นี่ยังมีอีก คำหนึ่งคือคำว่า น้ำมา น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา <laughs> น้ำมา ปลากินมดน้ำลดมดกินปลาอันนี้ก็เป็นสำนวนเกี่ยวกับปลาแต่ว่าไม่เกี่ยวกับปลาที่แหวกว่ายอยู่ใน ลำธารแต่มันหมายถึงว่า คนที่มีอำนาจวาสนา มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ยช่วงที่มีอำนาจวาสนามันก็เอาเปรียบชาวบ้าน เหมือนอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นั้นเอาเปรียบคนอื่น เรียกว่าฉ้อฉล ทำการทุจริตในช่วงที่มีอำนาจ ใครๆก็ไม่อาจที่จะไปทำอะไรเขาได้ ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบ พวกเขาได้ ในขณะที่เขายังมีอำนาจอยู่อันนี้มักจะเป็นเรื่องของพวกนักการเมือง นะครับ แต่ว่าเมื่อหมดอำนาจเมื่อหมดเมื่อหมดตำแหน่งทางการเมือง ทีนี้นั่นแหละ <laughs> เรียกว่าน้ำลด หมดอำนาจแล้วคือว่าน้ำลด ตรงนั้นแหละ ระวัง มดจะกินปลาเมื่อหมดอำนาจแล้วเข้ามาตรวจสอบพบว่าโอ้หมอนี่มันขี้โกงมันคอร์รัปชันมันทุจริตมันคิดไม่ชอบ มันฉ้อฉลมากมาย อันนี้ คือสำนวนว่า น้ำมาปลากินหมด พอหมดอำนาจ ก็ ความชั่วที่ทำไว้โผล่ขึ้นมามากมายนี่ความหมายว่า น้ำมาปลากินหมดน้ำลดมดกินปลา <laughs> นะครับ คำสุดท้ายสำนวนที่เอามาฝากคือว่า น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย <laughs> น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายนี่ มันมีความหมายทำนองที่บอกว่า เหมือนปลา ปลาที่มัน เวลามัน แสงแดดเจิดจ้ามาเนี่ย แสงแดดเจิดจ้ามา ปลามันก็ แหวกว่ายไปซ่อนอยู่ในกอบัว ซึ่งมันน้ำมันเย็น มันไม่ได้ถูกแดดแผดเผา แต่ว่ามันไปซ่อนอยู่ในใบบัวนั้นกลับถูกผู้คนเอาสวิงไปซ่อนเอาไปกินซะเนี่ย <laughs> นี่ว่าน้ำเย็นปลาตายนะครับ ถ้าพูดเรื่องกันอีก คำนี้เข้ามาเปรียบเทียบ มันเป็นคำพูด เป็นสำนวนที่บ่งบอกเกี่ยวกับการ ใช้คำพูด <laughs> บางทีเราก็ พูด แนะนำคนอื่น ให้ข้อคิดผู้อื่น เช่น ปู่ย่าตายายบิดามารดา ว่ากล่าวตักเตือนลูกหลาน บางทีก็ใช้คำ รุนแรงไป เป็นการตำหนิอย่างรุนแรง ด้วยเจตนาหวังดี ต่อบุตรหลาน ต่อบุตรธิดาหรือลูกหลาน อยากจะให้เขาได้ดีจึงกล่าวคำตักเตือนไปด้วยความรุนแรง แต่ว่า คำพูดที่รุนแรงนั้น กลับไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ฟังน้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตายคำพูดที่ไม่สุภาพ แต่ เป็นประโยชน์กับผู้ฟัง เขาเรียกว่าน้ำร้อนปลาเป็น แต่คำพูดที่สุภาพอ่อนหวาน แต่เต็มไปด้วยมายาเล่ห์เหลี่ยมพระพราว ใครฟังแล้วทำตามก็อาจจะถึงจุดจบก็เป็นได้นี่ก็เรียกว่าน้ำเย็นปลาตาย <laughs> นี่คือสำนวนที่ว่าด้วยปลาเอาสุดท้ายว่าในเรื่องของปลานิดนึง อย่างนี้ก็พูดมาถึงเรื่องของ เดือนมีนาแล้ว <laughs> เป็นเดือนที่ว่าด้วยปลาโดยเฉพาะ ปลาคำว่าปลายังมีสำนวนเป็นการสอนใจใน คำโครงโลกนิต เขียนไว้เป็นข้อคิดสะกิดใจดีมากขอฝากในท้ายนี้บอกว่า ปลาร้าพันห่อด้วยใบคาใบก็เหม็นข้าวปลาคละคลุ้งเชกเช่น หมู่ไปหาคบเพื่อนพันนาได้แต่รายไร้ฟุ้ง กลับให้เสียพง ท่านหมายถึง ท่านเปรียบเทียบ ว่า ปลาร้าเนี่ย เอาใบไม้มาห่อแล้วมันก็จะ เหม็นไปด้วย เหมือนกับ คนเราถ้าเราไปคบกับคนพาล มันไม่มีอะไรดีเลยสุดท้ายก็ทำให้ เสียชื่อ เสียเกียรติยศ ตลอดทั้งทำให้วงศาคณาญาติ วงตระกูล เสื่อมเสียไปด้วย <laughs> นี่ นี่คือว่าทีนี้เป็นคติสอนใจได้ดีมากนี่คือสารสวนชวนคิดมาพินิจเรื่องคำว่า มีนาเอามาฝากข้อคิดกับท่านที่เคารพวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณครับ